Lies of P นะครับคืออีกหนึ่งเกม Souls-like ของปี สองพันยี่สิบสาม ที่ควรค่าแก่การได้ลองเล่นดู เพราะว่านอกจากจะมีธีมที่น่าสนใจแล้ว gameplay ก็ถือว่าหนักแน่นนะครับชวนให้ติดพันจนวางจอยไม่ลงเลยทีเดียว แต่เกม Souls-like ก็คือเกม Souls-like นะครับมันยังคงมีความยากอยู่หลายจุด เราเลยขอแนะนำ สิบ วิธีที่จะช่วยปรับตัวเข้ากับเกมให้เกมนี้เล่นได้ง่ายขึ้น เพื่อเอาตัวรอดจากนรกแห่งจักรกลในเมืองคราส ข้อ หนึ่ง Perfect Guard คือเพื่อนแท้นะครับ ทางรอดของเกมนี้ต้องป้องกันให้แน่น และคุ้นชินกับการทำ Perfect Guard และถึงกดไม่แม่นเนี่ยมันก็จะยังเป็นท่าป้องกันแบบธรรมดาทำให้เลือดเราเนี่ยจะลดลงเล็กน้อยนะครับและโจมตีเพื่อเอากลับมาได้ การกดป้องกันนะครับจึงดีกว่าการหลบนะเพื่อวัดดวงว่าจะไม่โดนหรือโดนเต็มๆแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ข้อ สอง นะครับ อย่าเก็บ Ergo ไว้กับตัวเยอะจนเกินไป เมื่อเราเห็นตัวเลข Ergo เป็นสีฟ้าแปลว่าสามารถใช้มันอัปเกรดได้แล้วนะครับ ช่วงนี้ให้หาจุดปลอดภัยแล้ววาร์ปกลับไปอัพเลเวลใน Hotel Krat ได้เลย หรือถ้าเกิดขาดอยู่นิดเดียวก็จะอัพเลเวลได้เนี่ยให้กดใช้ Ergo Fragment ขึ้นมาจนกว่าจะเพียงพอ ข้อ สาม ติดตั้งไอเทมใน belt ไว้แค่เท่าที่จำเป็น เหลือไอเทมไว้ใน belt นะครับเฉพาะที่ใช้บ่อยๆ ตอนสู้จะได้ไม่กดพลาดในจังหวะคับขัน หรือก็คือเราไม่จำเป็นต้องใส่ไอเทมใน Upper Belt และ Lower Belt จนเต็มสล็อตนะครับ อย่างพวกไอเทมจิปาถะอื่นๆ ก็สามารถเก็บไว้ใช้จาก Extra Bag ได้ ข้อ สี่ ทดลองบิวได้อย่างเต็มที่นะครับ เมื่อเล่นไปจนถึงจุดๆหนึ่งแล้ว เราสามารถจะรีเซ็ตอัปเกรดต่างๆ ได้ ทั้งค่า status นะ P Organ หรือ Legion Arm ก็รีเซ็ตได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นในช่วงต้นเกมจึงไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าอยากจะลองเล่นบิวอะไรก็ตามที่ตัวเองสนใจลองได้เลยเต็มที่ครับ ข้อ ห้า อัพสกิลหลบก่อนเป็นอันดับแรก แม้ว่า Perfect Guard จะเป็นเพื่อนแท้นะแต่บางครั้งการหลบก็ยังจำเป็นอยู่ ซึ่งเราสามารถอัปเกรด P Organ ให้หลบได้ดีขึ้นด้วยเมื่อสู้กับศัตรูนะครับ ที่เราแนะนำให้อัปเกรดก่อนเลยก็คือ Link Dodge นะครับ เพราะมันสามารถทำให้การกด O หรือ B สอง ครั้งบนจอยนะครับ เป็นการกลิ้งหลบได้ด้วย ข้อ หก ลับอาวุธให้พร้อมเสมอ ถึงจะเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายนะ แต่หลายคนก็ยังลืมได้เหมือนกันในจังหวะที่เร่งด่วนนะครับ เพราะงั้นควรใช้ Grinder ให้ติดเป็นนิสัยนะครับ ลับอาวุธของคุณให้พร้อมสู้เสมอ และหลังๆเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า Grindstone ด้วยนะครับ ไอเทมนี้ก็ควรกดใช้ทุกครั้งเพื่อรับผลพิเศษก่อนสู้กับบอส ข้อ เจ็ด เลือก Handle ที่ Move Set หรือเลือกอาวุธที่ Skill นะครับ ลองใช้ Handle ทั้งหมดเพื่อดูว่า Move Set อันไหนที่เหมาะกับเรา แต่ในส่วนของอาวุธควรเลือกที่ Skill ติดตัวนะครับ พอได้ Handle กับอาวุธที่ถูกใจแล้ว แล้วค่อยนำมาประกบกันเป็นหนึ่งเดียว และที่เราแนะนำเลยก็คือ Great Sword of Fate Handle เนี่ย อันนี้ใช้ดีมากๆ เพราะกดแล้วเราจะรับการโจมตีได้หนึ่งครั้ง เป็น Perfect Guard แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นพอสมควร ข้อ แปด พยายามคุมน้ำหนักนะ เพราะว่าน้ำหนักของไอเทมในตัวนั้นส่งผลต่อการเคลื่อนที่และการกลิ้งหลบด้วย สำหรับวิธีลดน้ำหนักมีหลายทางนะครับ เช่นควรสวมใส่อาวุธไว้เพียง หนึ่ง ชิ้น ยอมใส่ของที่ด้อยกว่าแต่เบาสบาย หรืออาจจะใช้ Carrier's Amulet นะครับ ช่วยเพิ่มความจุก็ทำได้เหมือนกัน ข้อ เก้า นะบางอย่างควรประหยัดแต่บางอย่างก็สิ้นเปลืองได้ สิ่งที่ควรประหยัดก็คือ Star Fragment นะครับ ไอเทมนี้เนี่ยเจอบอสครั้งแรกแนะนำให้เก็บไว้แล้วลุยเดี่ยวไปก่อน และค่อยกดใช้ในรอบหลังๆ ที่เรามั่นใจแล้วว่าจะชนะนะครับ อย่ากดใช้ Ergo ที่ drop จากบอส เพราะมันเอาไปแลกเป็นอาวุธหรือว่าไอเทมพิเศษได้ แต่ที่ไม่ต้องประหยัดมากก็คือ Pulse Cell นะครับ หรือยาฟื้นฟูเลือดนั่นเอง เพราะถ้าใช้หมดแล้วเราสามารถชาร์จกลับมาใหม่ได้นิดหน่อยด้วย และข้อ สิบ ข้อสุดท้ายกดคุยกับ เอ็น พี ซี จนกว่า เอ็น พี ซี จะเริ่มพูดซ้ำๆนะครับ เอ็น พี ซี ในเกมนี้จะไม่พูดทุกอย่างหมดในระลอกเดียว แต่ต้องกดคุยต่อเรื่อยๆ เพื่อฟังให้ครบ ซึ่งนอกจากจะได้รู้ข้อมูลเนื้อเรื่อง บางความลับก็ปลดล็อกกับการคุย เอ็น พี ซี ให้จบด้วยเหมือนกัน และนี่คือ สิบ เทคนิคใน Lies of P นะครับ ซึ่งตัวเกมวางขายแล้ววันนี้ทั้งบน พี ซี PlayStation และ Xbox หรือถ้าใครเป็นสมาชิก Game Pass อยู่ก็โหลดมาวัดฝีมือกันได้เลยทันทีนะครับ ทั้ง พี ซี และ Xbox ครับ